<laughs> โทรศัพท์ไม่มีช่องรูเสียบแจ็ค สามจุดห้า อ๋อ แต่ไม่เป็นไร วันนี้ครับ ผมมีแบรนด์หูฟังจาก Ucotech ทั้ง สอง รุ่น อย่าง ไอ เอ็ม สี่ร้อย และ อี เอส เก้าศูนย์สาม ส่วนจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมเต้พารากอนกลับมาพบพวกคุณอีกแล้ว วันนี้นะครับผมมีแบรนด์หูฟังจากแบรนด์ Ucotech นะครับ เป็นแบรนด์หูฟังสัญชาติเกาหลี ซึ่งในวันนี้ก็ได้ออกมาหูฟังมา สอง รุ่นด้วยกัน ก็คือ ไอ เอ็ม สี่ร้อย และ อี เอส เก้าศูนย์สาม โดยที่ ไอ เอ็ม สี่ร้อย จะเป็นหูฟังประเภท in ear และ อี เอส เก้าศูนย์สาม จะเป็นหูฟังประเภท earbud แต่ที่สำคัญกว่านั้นทั้งสองรุ่นนี้เป็นหูฟังที่ใช้ Type C ต่อตรงได้เลยนั่นเองครับอ่าอันนี้จะเป็นข้อแตกต่างนะ เพราะว่าความจริงแล้วต้องพูดตามตรงว่าในท้องตลาดเองเนี่ยครับหาได้ยากมากๆนะครับที่มีหูฟังหรือว่าเป็น Type C เนี่ยในการเสียบตรง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องต่อหางหนูแบบนี้นะครับรูปตาแบบนี้ในการต่อนั่นเอง ซึ่งก็จะเกิดความแบบเทอะทะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหูฟังทั้งสองรุ่นเองเนี่ยก็มาแบบ Type C โดยตรงเลย ซึ่งก็สามารถต่อตรงนะครับผมกับตัวของโทรศัพท์มือถือเราได้เลย ช่วยในเรื่องของเพิ่มความสะดวกสบายไปอีกขั้นด้วยครับผม โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวของ อี เอส เก้าศูนย์สาม ก่อนเลยนะครับ ที่จะเป็นตัว Earbud นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จุดเด่นแน่นอนครับ Earbud ก็จะค่อนข้างใส่สบายมากๆ พอไล่ลงมาอีกนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีตัวของฟังก์ชัน Control Talk ปุ่มเพิ่มลดเสียง และก็มีไมโครโฟนในตัวด้วยนะครับ ซึ่งก็สะดวกสบายไปอีกแบบสำหรับใครที่ต้องการที่จะใช้ไมโครโฟนนะครับในการสนทนา โดยที่ตัวเนื้อสายเองนะครับผมจะเป็นวัสดุที่ใช้เป็นทองแดงชุบเงินความยาวนะครับโดยมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนั่นเองครับ มาที่ตัวของ ไอ เอ็ม สี่ร้อย กันบ้างนะครับผมในรุ่นนี้ก็จะมาเป็นรูปทรงของ in ear Body เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ส่วนตัวสายเองเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่น อี เอส โดยทุกประการเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวไมโครโฟน สายที่มีความยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ก็จะเหมือนกันเลยซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับผมความแตกต่างเนี่ยไม่ใช่แค่หน้าตาอย่างเดียวนะครับ เอาจริงแล้วตัวสเปคภายในของสองรุ่นเนี่ยก็แตกต่างเช่นเดียวกันนะครับผมโดยที่ อี เอส เก้าศูนย์สาม นะครับผมนอกจากที่เป็น earbud แล้วตัว driver ของรุ่น อี เอส เก้าศูนย์สาม เนี่ยจะมาในขนาดที่ สิบสี่จุดแปด มิล ส่วนของตัว ไอ เอ็ม สี่ร้อย เนี่ยจะมาในขนาดที่ สิบ มิลลิเมตร นี่ก็เป็นความต่างอีกจุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนของ กำลังขับ earbud เนี่ยจะขับได้ง่ายกว่านะอยู่ที่กำลังขับในแค่ สิบหก โอห์มเท่านั้นเอง ในขณะที่ in ear เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสอง โอห์มอ่าแต่ว่าจะมีผลเรื่องเสียงหรือไม่เนี่ย เดี๋ยวลองฟังกันดูดีกว่าครับ โอเคครับ ชัดเจนเลย เอาจริงๆแล้วนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยหูฟังทั้งสองตัวนี้ก็ให้เอกลักษณ์หรือว่ามิติของธรรมชาติเสียงที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้แนวเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่เป็น in ear กับ earbud เนี่ยทำให้ธรรมชาติเสียงเนี่ยที่ได้ต่างกัน โอเค ก็สรุปนะครับในส่วนของตัวเนื้อเสียงของ อี เอส เก้าศูนย์สาม ก่อนเลยนะครับเอาจริงแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็น earbud นะครับผมนอกจากใส่ง่ายแล้วเนี่ยยังมีความเป็นธรรมชาติเสียงที่ค่อนข้างสูงนะครับมีความโปร่งแต่ ย่านมิติย่านเบสหรือว่าย่านเสียงร้องเนี่ยยังคงพุ่งนะครับลุกเล้าฟังสนุกตัวนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ได้ลองฟังมาเนี่ยเหมาะกับเพลงร็อกเอามากๆเลยละครับต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมก็คือ IM สี่ร้อย นะครับผมซึ่งตัวนี้แน่นอนว่าเขาเป็น in-ear นะครับผมก็จะได้เรื่องของความเงียบสงัดนะครับผมและแน่นอนที่เพิ่มเข้ามาก็คือมิติย่านเบสที่ค่อนข้างลึกลุกเล้านะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเสียงร้องกับย่านปลายแหลมเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับ earbud มากเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าความโปร่งหรือว่าความกว้างต่างๆเนี่ยอาจจะสู้มิติของตัว earbud ไม่ได้แต่ว่ามาทดแทนกันด้วยของมิติเบสที่ค่อนข้างลึกแล้วก็ฟังสนุกกว่านั่นเองครับ ส่วนคำถามที่ว่าสองรุ่นนี้เหมาะกับใครเอาจริงๆแล้วต้องตอบว่าสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการหูฟังที่ใส่ง่ายใส่สบายใส่ได้เป็นเวลานานผมขอแนะนำเป็นตัวรุ่น earbud ครับส่วนถ้าเกิดว่าใครชอบ หูฟังที่มีความเงียบสงัดได้ยินของรายละเอียดเสียงและความชัดเจนของชิ้นดนตรีก็แนะนำเป็นของ in ear ดีกว่าครับผมโดยที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเสียงของเจ้าสองตัวนี้ค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับผมไม่ว่าทุกคนจะเลือกตัวรุ่นไหนเนี่ยสองรุ่นนี้ให้ธรรมชาติเสียงแล้วก็ให้เรียงให้รายละเอียดเสียงที่ดีพอๆกันเลยครับในส่วนของตัวราคา IM สี่ร้อย นะครับมาในราคาที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และ อี เอส เก้าศูนย์สาม มาในราคาที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับส่วนสำหรับใครที่สนใจทดสอบลองฟังนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับที่ร้าน munkong gadget ได้ทุกสาขาหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกนะครับก็สามารถกดสั่ง online นะครับได้ทาง munkong gadget online และทางมั่นคง Shopee ได้นั่นเองครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้านะครับผมส่วนถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับผมก็สามารถถามได้เลยนะครับผมที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยตอบคำถามทุกท่านอยู่นั่นเองนะครับผมและจะเจอกันใหม่ได้ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ผมเต้พารากอนคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ